พระพุทธชินราชรุ่น 666 ปีทวีโชค สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ผมนะครับ
สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมครับกิจพลเดชวิสัย เข้ามาในช่อง YouTube แล้วนะครับ จริงๆไม่ใช่ผมจะพ่อพูดว่ากดไลค์กดแชร์กดติดตาม เข้ามาแล้วก็กดติดตามก่อนนะครับแล้วก็ ค่อย กดไลค์แล้วก็ค่อยกดแชร์นะครับก็จะเป็นพระคุณอย่างสูงยิ่งเลยจริงๆหลายคนบอกว่ากูเพิ่งมาดูทำไมต้องให้กูกดติดตามด้วยก็ดูไปก่อนค่อยกดก็ได้นะครับ อย่าไปเสียเลือดนะครับบ้านเมือง สังคมมันวุ่นวายแล้วอย่าไปเยอะ <laughs> เอาตามสบายใจก็แล้วกัน นะครับวันนี้ผมได้คุยสวผู้ยิ่งใหญ่ ซึ่งตำแหน่งสมาชิกวุฒิสภานั้นเป็นตำแหน่งที่ได้รับเกียรติอย่างสูง เพราะว่าเป็นตำแหน่งที่กลั่นกรองกฎหมายครับ <coughs> เป็นผู้ที่มีทรงคุณวุฒิ คนที่เป็นตาสีตาสากรรมกรแบกหามชาวไร่ชาวนา ก็ไม่มีสิทธิ์นะครับที่จะไปเป็นสว แต่ก็มีสิทธิ์เหมือนกันถ้าเป็นหัวหน้าชาวนา ถ้าเป็นหัวหน้ากรรมกรแบกหาม ถ้าเป็นหัวหน้า นู่นหัวหน้านี่ก็คือต้องโดดเด่นเลยจริงๆ คนธรรมดา บ้านๆไม่มีสิทธิ์ได้เป็นสวนะครับ คนบ้านๆ ก็มีสิทธิ์ได้เป็นเพียงแค่สสครับ แต่การออกมาพูดจาปราศัยเกี่ยวกับสวในช่วงนี้มันเป็นการร้อนรน มันเป็นการ เหมือนกับว่ามีอคติครับ แต่ก็มีสวไม่กี่คนนะนับหัวได้ไม่ถึง10คนด้วยซ้ำไปที่ออกมาแสดงความเห็น มันไม่ใช่เป็นความเห็นของเสียงสวส่วนใหญ่นะครับ ผมคาดว่าสวส่วนใหญ่ก็เป็นคนที่ดี เป็นคนที่มี จิตวิญญาณเป็นคนที่ ไม่ยอมที่จะเป็นลูกกระจอกใคร การตอบแทนบุญคุณ ก็ได้ตอบแทนไปในครั้งที่แล้วแล้วในการเลือกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีก็ถือว่าบุญคุณสิ้นสุดแล้วไม่จำเป็นต้องตอบแทนบุญคุณ กันจนตายไปข้างหนึ่ง ตอนนี้แหละครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาต้องตอบแทนบุญคุณสวซะด้วยซ้ำไป พอพลเอกประยุทธ์ได้เป็นนายกรัฐมนตรีก็เพราะสว นึกออกไหม ตอนนี้สวก็เป็นอิสระ ในการที่จะเลือกนายกรัฐมนตรี ก็อย่าเพิ่งไปตัดสินใจในเมื่อเหตุมันยังไม่เกิด ในการลงคะแนนเลือกนายกรัฐมนตรียังไม่เกิดก็อย่าไปพึ่งด่าสว อย่าไปโวยวายสวเพราะคนออกมาพูดมีเพียงไม่กี่คนหรอกครับนั่นต้องการที่จะสื่อสารไปถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา สื่อสารไปถึงผู้มีอำนาจเก่า เพราะว่าเป็นหนทางเดียวซึ่ง เมื่อหมดวาระสวแล้ว ถ้าผู้กลุ่มมีอำนาจเก่า ก็ยังสามารถดูแลอุปถัมภ์ค้ำจู ได้อีก ก็จะไปทำงานอะไร เล็กๆน้อยๆก็ยังดี นะ สิ่งที่ผมจะพูดวันนี้ก็คือสวเสรีสุวรรณภานนท์ครับ ท่านออกมาพูดทำให้ผมงง กูงง และหลายหลายคนก็งง ออกมาพูดว่าเสียงที่เลือก พรรคก้าวไกล14 ล้านคนเป็นเสียงส่วนน้อยของประเทศครับ ในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมามีผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งประมาณนะครับ50 ล้านคน แล้วก็มาใช้สิทธิ์ประมาณนะครับ40 ล้านคน และคนที่เลือกพรรคก้าวไกลประมาณนะครับ14 ล้านคน14 ล้านเอาไปลบจาก40 ล้าน40 ล้านลบ14 ล้าน ก็เหลือ26 ล้านคนครับ ที่ไม่ได้เลือกพรรคก้าวไกล26 ล้านคนนี่คือเสียงส่วนใหญ่ของประเทศ ไม่ใช่14 ล้านคน กูฟังแล้วกูงงมากๆกูโคตรงง เพราะฉะนั้นจะมาบอกได้ว่าต้องเลือก คุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีเพราะเสียงส่วนใหญ่ของประเทศ มอบหมาย ไม่ใช่ครับ ต้อง26 ล้านคนที่ไม่เลือกคุณพิธา แสดงว่า26 ล้านคนที่ไม่อยากให้คุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรี เอาอะไรมาคิดว่า คุณเสรีนี่ไม่ใช่ธรรมดาครับเป็นนักกฎหมายนะ เป็นทนายความนะ จบนิติศาสตร์รามนะ จบเนติบัณฑิตด้วยนะ น่าจะรุ่น5แล้วเป็นกรรมการปฏิรูปประเทศนะเว้ย ไม่ได้เป็นกรรมการปฏิรูปอบต.นะเว้ยเป็นกรรมการปฏิรูปประเทศ แต่ผมดูความคิดความอ่านของกรรมการปฏิรูปอบต.ในอบต.แม่ง ชัดกว่าวะมีความรู้กว่าวะ เอาจริงๆนะผมจะบอกให้ นะครับ งงมายืนแถลงข่าวบนโพเดียมเลยนะ แล้วมีเพื่อนสว 4-5 คนไปยืนข้างหลังอ่ะ อยากออกโทรทัศน์ ไปยืนข้างหลัง คนไปยืนข้างหลังก็คือเห็นด้วย กับสว.เสรีครับโอเค ดูแล้วไอ้เอ้ย แต่ก่อนนะผมเคย เราก็คิดว่าเราต่ำต้อยนะเราเป็นประชาชนธรรมดา เราไม่ได้ใหญ่โตอะไร ความคิดความอ่านความสามารถเราก็มีจำกัด ใช่ไหมเราก็จะยกย่องคนที่เป็นสว ยกย่องคนที่เป็นสส ว่าเขามีความรู้ เราเวลาเขาพูดอะไรเราก็จะเชื่อ เวลาเขาอธิบายเรื่องราวต่างๆ เราก็จะฟัง แต่ตอนนี้แล้วผมดูแล้วนะผมว่าผมความรู้เยอะกว่าไอ้พวกสวพวกนี้จริงพอดูแล้วมาประเมินด้วยตัวเอง ทำให้ผมรู้สึกภาคภูมิใจในความเป็นประชาชนคนธรรมดาอย่างผมนี่แหละ เพราะผมก็ไปเทียบชั้นกับไอ้พวกนี้เลยเผลอๆความคิดคำอ่านบางเรื่องผมดีกว่าไอ้พวกนี้อีก แล้วก็รู้สึกสบายใจแล้วก็โล่งใจแล้วก็มีความสุขใจเพราะว่า ถ้าคนแบบนี้เป็นสวได้ผมก็เป็นได้วะ เอาจริง แล้วผมเป็นดีกว่าด้วย จะบอกให้อันนี้ก็เข้าข้างหลงตัวเอง นะครับแต่ก็ดีอ่ะ ก็ไม่หลงตัวเองแล้วจะไปหลงใครวะไม่นับถือตัวเองเลยไปนับถือใครวะไม่ชื่นชมตัวเองแล้วจะไปชื่นชมใครวะนะครับ อ้าว รู้จักสวเสรีก่อนแก่แล้วนะ เกิด 2499 นะ ได้รับรางวัลเยอะแยะมากมายนะเอาที่ค้นมาได้เอารางวัลเจ๋งๆนี่ว่า ปี 2542 เนี่ย ท่านเป็นอาสาสมัครดีเด่นประเภทแก้ไขปัญหาสังคมนะ รางวัลหนึ่งเลขวันหนึ่งก็รางวัลคนดีของสังคม ท่านเป็นคนดีของสังคมนะครับ นั่นปี 2542 นะครับ แล้วก็มาปี 2550 ท่านเป็นคนดีศรีรามนะครับ รามคำแหงมอบให้ เป็นบุคคล ดีในสายตาของมหาวิทยาลัยรามคำแหง แล้วท่านก็เป็น Boss of the Year 2007 นะ ได้รางวัลนักธุรกิจดีเด่น แห่งปี นั่นแหละครับท่านเคยเป็นเลขาสภาทนายความนะ ไม่ธรรมดานะไม่ได้ขี้ไก่นะท่านเป็นคนมีความรู้ความสามารถมากๆเลย แต่ท่านก็ ทำให้ผมเสื่อมความนับถือก็การที่บอกว่าไอ้14 ล้านคนมันเป็นเสียงส่วนน้อย ไอ้26 ล้านคนนี่เป็นเสียงส่วนใหญ่ผมก็อยากให้อาจารย์ ที่สอนวิชาสถิติ อาจารย์อะไรวะไอ้ด็อกเตอร์อานนท์นะ อานนท์อะไรวะ ใช่ไหมที่เกียรติทักษิณเกียรติยิ่งลักษณ์ เกียรติ3 นิ้วอ่ะอานนท์เนี่ยช่วยมาอธิบายวิชาสถิติให้ผมฟังหน่อยว่าตกลง14 ล้านกับ26 ล้านอันไหนคือเสียงส่วนใหญ่ ของประชาชน นะครับ สว.เสรีครับ ท่านเปิดโทรทัศน์ดูหน่อยหรือเปิด YouTube ดูหน่อย ว่าการย่างก้าวนี่ภาษา NGO นะการย่างก้าวของคุณพิธา เพื่อจะเปลี่ยนวงล้อประวัติศาสตร์ประชาธิปไตยนะครับเอาเป็นอย่างนั้นเลยเอาเล่น NGO ผมเคยเป็น NGO มาก่อนนะครับ ว่าเขาไปถึงไหนแล้วครับ การมาพิษณุโลกผมเห็นแก่ตาสองตาตัวเอง ที่วัดใหญ่นั้นลานวัดใหญ่แตกครับ มีของขาย มีหมอนมีพัดมีหมวกมีอะไรมาขาย เยอะแยะมากมายและเป็นของที่ไม่มีลิขสิทธิ์ด้วยนะ ไอพ่อค้าทำกันมาเอง แล้วมาขาย เพื่อหาเงินเข้ากระเป๋าตัวเอง พรรคก้าวไกลเขาไม่เคยว่าเลยนะครับเขาปล่อยให้ขายเต็มที่ขายกันเต็มเลยคนมาซื้อนู่นซื้อนี่โอ้โหแล้วก็ไปดักถ่ายเซลฟี่กัน ไอ้พวกนี้อายเลยแหละไอ้พวกเบิร์ดธงชัยไอ้พวกดาราหนังดังๆไอ้พวกนักร้องดังๆอายเลยแหละครับเจอพิธา พอเคลื่อนตัวมาที่เซ็นทรัลห้างเซ็นทรัลแม่งแตกอ่ะ คนแม่งล้นไปถึงประตูอ่ะไปลานอ่ะ แล้วก็ไปแห่แล้วก็ไปสวนกลางเมืองไปปราศัยขอบคุณคนพิษณุโลก มันเป็นกฎการใหม่ครับปรากฏว่าพอเลือกตั้งเสร็จปุ๊บเขาก็ไม่ขอบคุณหรอกเขาเหนื่อยแล้ว อันนี้มาขอบคุณแล้วมันคนมันเยอะมาก ก็อยากให้สวเสรีแล้วก็สวคนอื่นๆแหกตาดู แหกตาดูบ้าง ว่าประชาชนเขานิยมชมชอบยังไงผมบอกให้คุณพิธาไม่จำเป็นต้องเป็นนายกรัฐมนตรีหรอก ยิ่งถ้าโดนกลั่นแกล้ง ไม่ได้เป็นนายกคุณพิธาแม่งยิ่งดัง ในการเลือกตั้งครั้งหน้านะอีก4 ปีข้างหน้า พรรคก้าวไกลแม่งจะได้สสประมาณ400 คนจะบอกให้ เหลือ100 คนก็ไปแบ่งกันเองเพื่อไทยเอาไปหน่อยประชาธิปัตย์เอาไปนิด พลังประชารัฐยังอยู่ไหมก็เอาไปหน่อยนึงรวมไทยสร้างชาติยังอยู่ไหมก็เอาไปนิดนึงเอาแบ่งให้ภูมิใจไทยเขาหน่อย นะครับ เอาจริงๆ100 คนก็ไปแบ่งกันเองอีก400ก็เป็นของก้าวไกล จะบอกให้ คุณพิธาก็อดรนไปหน่อย นะตอนนี้อายุ42อายุ46ค่อยเป็นนายกรัฐมนตรีก็ได้ตอนนี้เป็น ประธานเป็นผู้นำฝ่ายค้านแม่งโคตรเท่เลย จะบอกให้ นะครับ สรุปแล้วกูก็ยังงงอยู่ดีนะครับสวเสรีสุวรรณภานนท์นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ ถ้าดูกันให้ขำๆมันก็ขำๆจริงๆแต่ถ้าดูให้ซีเรียสเราก็ไม่คิดไม่คาดหวังว่าคนเป็นระดับสมาชิกวุฒิสภาผู้ทรงเกียรติ จะมีความคิดความอ่านอย่างนี้ ครับ นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นก็มาซื้อน้ำหอมผมหน่อยน้ำหอมสายมูเตลูครับยี่ห้อมนตา ราคา590 บาทนะครับค่าส่งฟรีนะ ท่านที่บูชาพระพุทธชินราชรุ่น 666 ปีทวีโชคนะครับ ลุงจ่าสิบเอกดร.ทวีบูรณเขต ท่านเป็นศิลปาจารย์แห่งชาติเทียบเท่าศิลปินแห่งชาติเป็นผู้บรรจงสร้างในวัย 91 ปี หน้าตัก 5.9 นิ้วนะครับ 12,000 กว่าบาท หน้าตัก 9 นิ้ว 26,000 กว่าบาทแล้วก็หน้าตัก 12 นิ้ว 59,000 กว่าบาทสำหรับเหรียญ 290 บาทรวมค่าส่ง หลายคนถามผมว่าไม่เบื่อหรือไงพูดทุกวันเรื่องพระพุทธชินราชไม่เบื่อครับ เพราะผมมีความศรัทธา ในโอกาสที่ มีอายุครบ 666 ปีและงานชิ้นนี้เป็นงานสวยงามมากๆ แล้ว เลขก็เลขนำโชค 666 นะครับก็จึงต้องการประชาสัมพันธ์ให้คนที่พอจะมีเงิน สะสมเอาไว้บูชาที่ห้องพระที่บ้านเวลาราคาขึ้นปุ๊บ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 เลย รับรอง นะครับติดต่อกับผมโดยตรงครับ inbox เข้ามาคุยใน Facebook ดร.กิตพลเดชวิสัย add ไลน์เข้ามาคุยได้เบอร์ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันก็จะขึ้นนะครับ แล้วก็ท่านที่สนับสนุนผมสนับสนุนช่องก็โอนเงินเข้าบัญชีไทยพาณิชย์ครับเลขบัญชีก็จะขึ้นหน้าจอเช่นกัน นะครับท่านที่เข้ามาดูในช่อง YouTube กิจโพสต์ Channel แล้วก็ช่วยกดติดตามให้ผมด้วยนะครับถ้ากดติดตามแล้วก็กด แชร์ ให้ผมด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างสูงครับหลายคนถามว่าผมอยู่ตรงไหนตอนนี้ผมอยู่ที่วัดนะครับตรงที่ผมนั่งอยู่นี้เป็นป่าช้าเก่าด้านหลังเป็นเมรุเผาศพแล้วก็มีเจดีย์ที่เอากระดูกของญาติของคนตายไว้ข้างหลัง นะครับ อยู่ตรงนี้มันสงบจริงๆสงบเงียบมากๆนะครับ ก็มีความสุขดี ครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามคลิปนี้จนจบ ขอให้ท่านมีความสุขครับขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับด้านชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับด้าน